เขาไปไหนกันหมดลูก หืม เรามาดูผักเราสิ มีแมลงมีหนอนกินหรือเปล่า ไข่ต้ม มานี่มา ต้ม เดินมานี่แล้วลูก ไข่ต้ม ต้มเอ้ย ต้ม ดู มานี่ เร็วเร็วเร็วเอาไปหาย ลูกสาวลูกชายฉัน แบนหมด ผักหญ้า ฝากงฝากล่อง แตกกระจาย ชาลีไปไหนก็ไม่รู้ หายหน้าแต่เช้า วันวัน มีหนอนไหมนะ ดูสิ หนอนมันมาแอบกินผักเราหรือเปล่า ดูสามแซ่บ ไปไหนแล้วล่ะ ไม่เห็นเลย วิ่งมาใต้นี้หายไปแล้ว โอ้ ลูกชาย เช้าเช้าเราต้องมาเช็คดู เอ๊ะ ใบเหลืองใบจุด ใบจุด เติม แต่ปิ้งจกก็ลูก อึ๊บ อุ้ย ขาดไม่รอด โอ้ ไข่เติม ไปไหนแล้ว นู่นไปแล้ว อืม ชาลีไปไหนนะ ใกล้จะได้ขายแล้วผักเรา ไข่เติม พี่ชาลีไปไหนลูก หืม ชาลีไปไหน มานอนเฝ้าจิ้งจกอีกแล้ว จิ้งจกหมดบ้านแล้วเนี่ย มันหนีมาอยู่กอกล้วยก็ยังตามมันมา เติม ไข่เติมไปนี่แล้ว มานี่มา ไข่เติมมานี่มา ไม่ยอมมา นอนเฝ้ากอกล้วยนั่นน่ะ ชาลีไปไหนก็ไม่รู้ ชาลีหายไปไหน เจ๊ เจ๊ พุชชี่ พี่ไปไหนลูก <laughs> ไม่สนใจ พี่ไปไหน ฮะ มาเนี่ย ลุกมา เร็ว พี่ไปไหนวะ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย ไปหาพี่ไปลูกไป ไปตามนี่ อยู่ในป่ามันเปล่า ไปตามพี่ไปลูกไป ไปตามพี่มานะ งัว ไปตามพี่อะ พี่อยู่ในป่ามันเปล่า ไปดูสิ ไปดูสิ นู่นน่ะ ไป ตามไม่หน่อย หมาคาบ หัวไปกินแล้วมั้ง ไม่สนใจ